กว่านะคะวันนี้แล้วเดี๋ยว ปิดเพลงนิดนึง ทำลายเส้นกันดีกว่าเนาะวันนี้จะทำลายอะไรดี ทำลาย point 8ดีกว่านะคะ point 8ก็เอาลายง่ายๆ ลายง่ายๆนะคะก็อันนี้แผ่นหนังเนี่ยมันจะ ไม่ต้องใช้ สี ไม่ต้องใช้สี 5ไม่ต้องใช้สีนะมันง่ายดีคือ เวลายามที่ขี้เกียจไม่อยากใช้สีแล้วก็ไม่ต้องเปลืองเนี่ย ฝึกเล่นๆนะก็ ง่ายเลย ฝึกได้เลยไม่เลอะมือด้วยนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นเส้น S นะคะ S ขึ้นไป ง่ายๆนะคะสวยๆพริ้วๆ ทีนี้ก็หลังคา ช่องไฟนะคะด้านล่างด้านบน ต้องให้เท่ากันเนาะ คือไม่ใช่ข้างบนกว้างข้างล่างแคบหรือข้างล่างกว้างข้างบนแคบอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องให้มี ช่องไฟที่ ใกล้เคียงกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็ มากรีดเส้นแซม เส้นแซมอันนี้เรียกว่ากรีดปล่อย นะคะคือว่ากรีดช่องขนานสับหว่างไปนะคะ เนาะทีนี้ แซมเส้นต่อไปนะคะ ก็คือเส้นใต้ท้องคิ้วนะคะขึ้นไปชนปุ๊บนะคะ ชนจีบสามเหลี่ยมขึ้นไปแบบนี้นะคะส่วนตรงนี้เราจะกรีดขึ้นไปเลยก็ได้นะคะช่องว่างตรงนี้เนาะ จะได้ไม่มีช่องว่างนะคะ กรีดขึ้นไปชน เส้นหลักนะคะแบบนี้2 3 1 2 3ครูเอาแบบง่ายๆนะคะคือกรีด3เส้นนะคะไม่นับเส้นหลักนะคะ2 3อย่างนี้นะคะ1 2 3ส่วนท้ายๆหางพื้นที่น้อยเนี่ย เราก็อาจจะกรีดได้แค่ ช่องละเส้นนะคะก็เส้น2เส้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่หลังคา ก็ชนไปนะคะ ชนให้เส้นเนี่ยมันไปทางหางทิศทางไปทางหาง นะคะ แต่เส้นนี้ถ้ากรีดได้ถี่ๆได้ยิ่งดีนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ เส้นเนี่ยมีความดูแน่นดูสวย นะคะ ดูสมจริงนะคะ นะคะก็ได้แล้วค่ะ อันนี้ลายเส้นแบบง่ายๆนะ เดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งค่ะ อีกข้างหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็จะกลับด้านนะคะ กลับด้านกัน แล้วก็สักนะคะ กรีดลงไปนะคะ ต้องทำให้เหมือนกันก็คือว่าถ้าหากว่าเส้นหลักอะข้างโน้นเนี่ย เขาขึ้นไปยังไงนะคะ เขาเอนเขาตั้งเขา ขึ้นไปยังไงก็ต้องให้เหมือนกัน กับข้างโน้นนะคะ ถ้าไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็จะทำให้คิ้วของลูกค้าเนี่ย ไม่เหมือนกันได้นะคะ จุดประนะคะ จุดประหรือจุดแนวมิติเนี่ยก็ต้องให้มีความเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นว่าด้านเนี้ย แนวมิติเนี่ยอยู่ตรงช่วงนี้นะคะ เราก็ต้อง กะนะคะดูให้เหมือนกันนะว่าเขาจุดเขาตกมาตรงนี้เนาะแล้วก็ แนวมิติก็ต้องอยู่ในแนวใกล้เคียงกัน สูงจากหลังคาลงมาเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องอยู่ใกล้เคียงกัน นะคะ อย่างเช่นประมาณนี้เนี่ยนะคะ ก็ต้องให้ใกล้เคียงกันนะคะ ให้มากที่สุด กลับด้านนะคะ กรีดนะคะ ใต้ท้องคิ้ว ใต้ท้องคิ้วนะคะ ในเส้นช่องไฟของด้าน ซ้ายด้านขวาเนี่ยนะคะเขา กว้าง ยังไง ข้างนี้ก็จะต้อง เหมือนกันนะคะ การหมุนแผ่นหนังก็สำคัญนะคะ ให้เราเนี่ยถนัดเนาะ ที่จะ กรีดนะคะ ถ้าไม่ถนัดก็จะต้องหมุนแผ่นหนังนะคะตามเนาะ โอเค แล้วก็มาหลังคา นะคะ อันนี้ครูไม่ได้อยู่กับแผ่นหนังมานานมากเลย นะคะ พอไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ถ้าไม่ได้ฝึกฝนบ่อยเนี่ย มือแข็ง นะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่เก่งแล้ว หรือเป็นช่างใหม่นะ ก็จะยิ่งต้องฝึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ต้องฝึกอยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่บางทีอ่ะ ด้วยความที่เราคิดว่า เอ้ย เราก็เป็นอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราไม่ฝึกเนี่ยนะคะ ก็ลืมได้นะคะ ลืมได้เหมือนกัน ทำให้มือของเรามันแข็ง เส้นที่เคย กรีดได้พริ้วๆก็ อ้าว ทำไม ไม่ไปอย่างที่ใจเราต้องการ 2 3 1 2 3 นะ เพิ่มได้1เส้นอ่ะ แถม 1 2 3 นะคะ 3 เส้นนะ 1 2 3 1 2 3 อ่ะถ้ามีพื้นที่เหลือก็กรีดเพิ่มไปนะคะ 2 3 1 2 3 นะคะ 3 เส้นนะคะ ช่วงท้ายๆแคบก็อาจจะได้2ได้1ก็ว่าไปดูนะคะว่าเราจะสามารถทำได้กี่เส้นนะคะ ตามที่จะมีพื้นที่ หลังคาก็เช่นกัน เส้นก็มีความสำคัญมากเลย ในการกรีดว่าเราจะให้เขาโค้งหรือเราจะให้เส้นมันออกจะดูตรงๆ การออกมาของเส้นก็จะต่างกันนะคะ ก็ได้แล้วสำหรับ ลายเส้นนะคะ ของ ลาย point 8 ของครูนะคะ ง่ายๆเลย นะคะ ก็เรียบร้อยไม่ต้องมีสี นะคะ เปลืองแล้วก็เปิดมือ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย นะคะ เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ ก็ลองไปฝึกตามกันนะคะ